โผมครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ How About today. Yes, today game yeah, for us, I think t d a y for we forget no, because you make game plan, the expectation for this game. But what you see t h e t the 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 many t e a s now want no, to help us today. อ่าเรามีควรจะไปต้องรีบลุกลืมเกมนี้ให้เดียวที่สุดเพราะว่าเราตั้งใจมากกับเกมนี้เรามีการฝึกซ้อมมาแต่ว่าหลายอย่างมันไม่เป็นใจเลย and the chance uh, of the game, take the opportunity and we make some mistakes, and score the first goal, that's a, after that, the game is a little, little, little complicated. when you back to the half, you make some plan and also come coming goal number three, that's a reason to be for us, but we need still more concentration, more motivation for the next game because we need to forget today. ก็การเจ้าตัวทีเขาอ่าเขาเรียกว่าเขาสามารถเปลี่ยนโอกาสจากอ่เข้าฝิเข่าของบางคนเป็นประตูได้แล้วก็อ่าในครึ่งเราในครึ่งหลังเขาสามารถทัดแก้เกมออกมาแล้วสามารถได้ประตูที่สามเร็วแล้วก็มันทําให้หลังจากนั้นเกมเราค่อนข้างยุ่งเหยิยยงมีการทำซ้อนเราก็จะกลับไปแก้ไข,ขเพื่อเพื่อ,อ,อหอกเป็นต่อไปครับสภาพว่ากาตรตกรนี้ทุ่งคนโตทีมามากขนาดไหนเขาจะไม่ได้ยิงนะ Não, acho que para ambos os não not possible falar sobre as these não, porque you know, we you know, need to play and we need to give our best in every match. Acho que isso não foi not not, enough, not enough but you need to learn for this game, you know? for, for, for next game try to find how many back again in a good way with our team now. <coughs> เพราะทุกทั้งสองปีเราก็เล่นในสนามเดียวกันเรามีความมุ่งมั่นเรามีการฝึกซ้อมมาสนามมันก็มีฝนตกเหมือนกันในวันที่ฝึกซ้อมแต่ว่าเราต้องเร <carro> <c oughs lizard> ียนรู้จากข้อผิดพลาดของเกมนี้นะครับจะไม่ต้องไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเพื่อจะประสบการณ์ที่ดานี้ได้เบื่อแรกที่เจอมือของนี่ความพร้อมขนาดไหนไงครับถ้าวันนี้อมมองเป็นธรรมเนื่องจากที่เราดีก่อนก่อนที่เราจะเริ่มเดือนนี้เราจะวิเคราะห์ว่าที่เราทำวันนี้ What is good and no good for you to make our program for, for next step of Friday. Then I hope that the players really forget today, little, little. more concentration, don't think too much what happened today. See it, don't really think, you know, but don't think too much. For prepare for next week, and day. take 3.1. <laughs> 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 แล้เก็หวังว่านักฟุตบอลจ,จะดูะเกมนี้ให้ดยที่สุดแล้วก็มองไปข้างหน้าสรับเกมสามแต้มในบ้านครับอยากให้โค้ชขอพคุณแฟนบอลที่ตมางชียร์วันนี้ครับน้องเปอร์เ์ีมิเซมิซมิเซมทกนในทุเกมเดนมา o เดนมาร์กจะ่วกัทีมเดนปอร์ทีมเดนสเต็ดิสก้โอวีสตาร์ทเป็นเตปดิสเม่ด่วีดฟอลทีตองกาดเสเตอ next the, the game out about part of for, the for next game ขาจะนำแรกเหมือนที่เขาพูดมาตลอดครับต้องขอบคุณแฟนบอลี่ตมาเชียร์ทุกนั้นอยู่แล้วครับไม่ว่าในบ้านหรือว่าตัเองที่ว่าเกมเยือนครับอนาคก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยที่คนใกล้ขวันนี้มันไม,ไม่ไม่เป็นอย่างใจครับก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเตีมตัวให้ดีที่สุดเพื่อ เก็บสามจานเลครับเครื่อนไฟครับโอเคครับ